โยสวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้คุณพ่อยูทูบเบอร์จะมีขี้หู ด้านซ้ายนี่จะมีน้อยๆเดี๋ยวเราค่อยๆแซะ แต่ด้านขวาไม่รู้จะมีเยอะไหม แคะครั้งนี้ดีมากเลยอะ เพราะว่าแคะครั้งนี้จะอยู่ได้ถึงปีหน้าเลย ใช่ไหมใช่ไหม โอเคช้าๆ โอ้ ครั้งแรกนึกว่าแผ่นนิดเดียว ไม่นี้แท้ใหญ่ใหญ่อะ ช้าๆงัดได้แล้วงัดได้โอ้ลืม นี่ครับลืมอันนี้ลืมอันนี้ลืมอันนี้ แซบ แซบ ลืมโลโก้ได้ไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ตลกมากเลยเรื่องโลโก้เนี่ย แต่ผมก็ว่าดีนะ มีคนมาทำอย่างนี้ ก็ดี ส่วนแฟนคลับที่บอกว่าให้ไปทำ TikTok ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าผมยังไม่มีอารมณ์ทำมันน่ะ เดี๋ยวผมจะเอานี้เสียบแล้วหมุนนะ เราค่อยๆดูกันไป วันนี้ผมก็เพิ่ง move on ฟื้นจากอาการบาดเจ็บ จากที่บอลเชียงรายยูไนเต็ดผม ไปแพ้สุรินทร์เดี๋ยวก่อนนะ มันจะแน่นนิดนึงนะพี่ผมจะหมุนต่อละ โอ้ย เดี๋ยวนะมันติดเนื้อพี่ เอ้ยเอาออกได้ไหมเนี่ย อ๋อมันแน่นอะ โอ้ย แน่นมากเลยครับ ไปถึงแก้วหูแล้วพี่ดึงนะ จบ ตรงแก้วหูพี่เจ็บมากเลยเนี่ยมันแน่นนะพี่ดูสิ
โอ้เยอะขนาดนั้นใช่เหรอ
ไม่รู้ แล้วพอไถออกมาข้างในแดงหมดเลยอะ แล้วก็มีเนื้อเยื่อบางๆตรงนี้พี่เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ โอ้ยตายแล้ว มันแน่นมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะใส่น้ำยาล้างนิดเดียวก็พอละ แล้วก็เอาแค่เศษขี้หูออกมา เพราะตอนนี้ไปพันสำลีก็จะเอาสำลีเล็กๆพันนะครับ พันเพื่อความมันนิดเดียวก็พอไม่ต้องการอะไรเยอะแหละ เพราะว่าดูแล้ว เจ็บมากหมุนเมื่อกี้โคตรเจ็บอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันนิดเดียวไงแล้ว ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่นิดเดียว มันเป็นรอบหูแล้วก็ เหนียวเหนียวเหนียวและแน่นมาก ถ้าคลี่มาเนี่ยก็พื้นที่มากกว่า1ตารางนิ้วอ่ะ เพราะใหญ่มากอ่ะ ไม่ใช่สิ น่าจะประมาณ2 คูณ 2เซนนะครับไม่ถึง1ตารางนิ้ว เจเด ใช่ไหมใช่ไหม ช้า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  โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสำลีกันนะ ก็เชียงรายยูไนเต็ดผมไปแพ้สุรินทร์ซิตี้อยู่ทีมดิวิชั่น3อ่ะ อยู่ไทยลีก3อ่ะ สามารถเล่นระบบเล่นทรงบอลเล่น pressing แล้วก็เล่น direct โต้กลับเร็วแบบเจาะทะลุทะลวงแบบ หลุดเข้าไปยิงเหมือนเลี้ยงครึ่งสนามเข้าไปยิงเลยแบบโอ้โห ผมนี่แบบ ไม่รู้จะพูดคำอะไรเลยว่า กองกลางรับกองหลังผมนี่รั่วแบบ ใช้ไม่ได้เลย ก็เห็นจุดอ่อนของทีมเลยครับเพราะว่า ผู้เล่นขาดแรงกระตือรือร้นแรงจูงใจแล้วก็ไม่ได้เล่นเป็นทีมเวิร์กเลย ไม่รู้คิดยังไงซ้อมกันยังไง มันเหมือนไม่มีอารมณ์ร่วมในเกมกันเลยครับ ไม่มี passion นักเตะ11คนที่เล่นจริงๆจังๆตั้งหน้าตั้งตาเล่นน่ะ ก็เห็นมีแต่กลางรุกตัวเดียวตัวศิวกรนอกนั้นนี่ เหมือนจะเล่นกันแบบ เอื่อยๆยังไงก็ไม่เลย
แพ้เท่าไหร่อ่ะ
2-0
โอ้โห
แพ้แบบสู้ไม่ได้เลย แพ้แบบน่าอายมากเลย อายอาย ป่ะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันแล้วไปฝั่งนู้นกันโจ เรามาข้างขวากัน เจเดนผมสำรวจก่อนแล้วนะ มันเหมือนไม่มีขี้หูนะครับถ้าดูจากด้านนอกเนี่ย แต่งงมากอะปกติมันจะมีขี้หูข้างนี้กันนะ หรือว่า ปกติมีข้างขวาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มีข้างซ้ายเอ๊ะหรือว่าปกติมีข้างซ้ายไม่มีข้างขวา
อีกข้างซ้าย
มีข้างซ้ายอย่างเดียวข้างขวาไม่มี ข้าง
อีกนิด
นี่ไงมีขี้หูแฉะเนี่ย แต่ทำไมมันแน่นได้อย่างนั้นไม่รู้ข้างซ้าย ข้างซ้ายแน่นแน่น เราจะค่อยๆแซะดูว่าตรงนี้มีไหม อ้าวออกมาแล้วคิ้วนิดเดียวเอง นิดเดียวเองนิดเดียวเอง โอ้ พูดถึงเรื่องฟุตบอลเนี่ย ทีมชาติไทยอ่ะ ไม่รู้ได้สิทธิ์อะไรว่าอยู่ๆก็ได้อุ่นเครื่องกับทีมญี่ปุ่นเฉยเลยอ่ะ หรือว่าญี่ปุ่นเขาจะลองว่าทีมไทยเล่นยังไง และเราอ่ะก็เคยเล่นกับเวียดนามแล้วเขาก็อยากจะทดสอบฝีเท้าเรา ว่าถ้าเราเนี่ยเขาเล่นกับเราด้วยความเร็วขนาดเนี้ย เขาควรจะวางหมากยังไงเล่นยังไง แต่ญี่ปุ่นนี้มาเต็มชุดใหญ่กันเลยนะ แล้วไปไม่ใช่มันไม่ได้มาเตะที่ไทยนี่หว่ามันเตะในญี่ปุ่น แต่เอาทีมไทยไปลองทีมอะ ตลกมากเลยอยู่ๆก็เลือกทีมไทยไปเล่นน่ะ ก็คงอย่างที่ผมบอกอะเพราะว่าเขาจะต้องเจอกับเวียดนาม เขาก็เลยอยากรู้ว่า พื้นฐานหรือว่าศักยภาพของนักเตะ ไทยกับนักเตะเวียดนามมันสูสีเราก็เหนือกว่าเวียดนามนิดๆแต่ไอ้บอลเวียดนามเนี่ยมันบอลควายอะครับเล่นแรง เตะคนทั้งคนทั้งบอลเนี่ยกระเด้งกระดอนไปหมด บอลเวียดนามบอลมาเลเซียบอลอินโดนีเซีย พวกนี้พอเล่นแรงปุ๊บเนี่ยมันพัฒนายากอะ เพราะเขาไม่เล่นในเกมอะเขา พยายามเล่นคนมากกว่าอุ้ย ตรงนี้มีเลือดแห้งด้วยพี่ เจ็บไหม เดี๋ยวเคลียร์ออกมาเดี๋ยวผมคีบออกมาให้ดู เลือดแห้งเลือดแห้ง เอาอะไรไปโดนมันเนี่ยถึงมีเลือดแห้งได้เดี๋ยวเราดูนะครับมีสะเก็ดเลือดอยู่ด้านใน นี่ไงสะเก็ดเลือด เป็นเลือดแห้งเห็นไหมสะเก็ดเลือดอ่ะพี่ดูสะเก็ดเลือด นี่ไงเห็นไหม อ้าวแล้วพี่เอาเล็บไปแขะมันจนเลือดไหลพี่ไม่รู้ตัวเหรอ หรือว่ามันอยู่ก็เลยไม่รู้ ข้างในไม่มีแล้วนะเนี่ย ทาถูทาถูไม่มีแล้ว ไหนข้างบนมีไหม ข้างล่างซ้ายขวาไม่มีแล้ว ข้างบนไม่มี เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำยาแล้วเราจะเอาสำลีปั่นเล่นๆได้นะครับ เราจะค่อยๆทำไป ก็โค้ชอิชิอิเนี่ย ไม่ไปพูดถึงทีมชาติไทยกับทีมญี่ปุ่นดีกว่ามาพูดทีมเชียงรายก่อน ทีมเชียงรายของผมเนี่ยเล่นระบบ 4-4-2 อ่ะซึ่งเป็นระบบเดียวกับ ที่ทีมชาติญี่ปุ่นเล่นนะครับแล้วก็เป็นระบบเดียวกับที่บราซิลโบราณเขาเล่นกันนะสมัยที่ใครจำได้ว่าญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพบอลโลกร่วมกับเกาหลีนั่นนะถ้าใครจำได้นั่นคือสมัยนั้นแหละครับ ที่ตัวบราซิลได้แชมป์โลกเขาก็จะเล่นระบบ 4-4-2 แล้วก็กองกลางยืนเป็นรูปเพชรโดยใช้กลางรับตัวเดียว ซึ่งมันเป็นสไตล์ที่ เมื่อก่อนเชียงรายยูไนเต็ดก็มีโค้ชเตโก้เขาเข้ามาทำแล้วก็ถ่ายทอดวิทยายุทธนี้ให้กับประธานฮั่นของเรา แล้วเขาก็ เล่นบอลแบบไม่ได้ก็ไม่ยอมเสียคือเน้นผลการแข่งขันแล้วก็ safety zone comfort zone อะไรไม่รู้แก จนทำปั้นนักเตะใหม่มาก็ไม่กล้าเล่นอะไรก็ไม่เล่นแล้วบอลนั้นอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่มีปีกเลยอะ บอลเชียงรายเราไม่มีปีกที่เล่นริมเส้นแล้วกระชากเหมือนบอลชาวบ้านเขานะครับ ขณะเดียวกันที่เราไปเล่นกับตัวสุรินทร์เป็นทีมที่3ก็เล่นระบบ 4-4-2 แบบเราครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีและชัดเจนกว่าคือ จ่ายตามช่องแทงทะลุวิ่งบอลออกปีกโจมตีด้านข้าง ทำชิ่งหน้าประตูเล่นเร็วมากสุดท้ายที่เขาทำได้ดีที่สุดก็คือการโต้กลับเร็ว เขาโต้กลับเร็วมากเมื่อเขาตัดบอลเราได้ปุ๊บเนี่ยทุกตำแหน่งของเขาจะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าเพื่อถ่างกองหลังเราออกแล้วว่าให้กองหลังเนี่ยภาวะพะวงมาร์กตัวไม่ได้แล้วเขาก็วิ่ง แบบ ทะลวงเข้าไปยิงแบบเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปยิงเฉยเลยเพราะว่าคนที่วิ่งมาประคองเนี่ยทำให้กองหลังเราภาวะพะวง แต่กองหลังเราก็แบบ ซื่อบื้อโคตรซื่อบื้อเลยคือเล่นบอลจนจะมาแก่ตายแล้วมาเสียลูกโง่ๆแบบนี้ผม ไม่ค่อย happy อ่ะ ใช่ไหมคันใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาออกให้ คันยุบยิบยุบยิบเลยใช่ไหมน้ำยา ก็ สรุปก็คือ โค้ชที่3เนี่ยแก้บอลได้เก่งกว่าไอ้โค้ชฝรั่งของเชียงรายยูไนเต็ดอีกแล้วก็ กรปอบกับ เราอะ ทางเชียงรายยูไนเต็ดเราเนี่ย rotation นักเตะแล้วก็เอาดาวรุ่งลงไปแล้วมันทำให้เห็นว่าไอ้ดาวรุ่งของเราเนี่ย มัน หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมอะ อยู่สนามซ้อมที่เล่นเป็นเถิดเทิงยิงเป็นว่าเล่น พอไปเล่นจริงมีแรงกดดันเล่นไม่ได้ ก้าวข้ามความกลัวไม่ได้อะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนักกีฬากลัวอะไรกันนะ ผมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมมันไม่มีใครตายไงมันไม่ได้มีเป็นอันตรายถึงชีวิตไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่น่ากลัวแต่เขาก็กลัวกันอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเขาอย่างถ้ามัน ไปอยู่ในสงครามไปที่เขา ยิงกันแล้วก็สู้รบกันไอ้อย่างเงี้ย มันน่ากลัวแล้วเราก็ต้อง safety ไม่เอาตัวเข้าไปในเสี่ยงในกับไอ้ภาวะที่จะเกิดความตายอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ผมนี่ชอบมากเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์แบบฟืดในกรุงเทพเนี่ยนะ รถวิ่งสวนกันเมื่อก่อนเนี่ยมอเตอร์ไซค์เวลามันติดมันจะไม่มีเกาะกลางอะแถวนู้นสมัยก่อนเป็นประตูน้ำอะนะ ผมก็จะมุดตรงเส้นกลางอะเส้นแบ่งอะแล้วก็มุดอยู่ตรงนั้นอะฟืดขึ้นไป แซงทีมีช่องนิดเดียวก็เบียดรถเมล์รถอะไรก็แซงขึ้นไปนั่นอะ มือสองข้างนี่แบบ เรียกว่าจับรถเมล์แล้วก็รถข้างๆสองข้างได้ถ้าไอ้รถเมล์คู่นั้นเขาบีบมาก็ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรน่ากลัวผมมากลัวตายเขาจริงๆตอนที่มีลูกมีเมียเนี่ยแหละ หลังจากนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าความตายนี้น่ากลัวละ เพราะว่า เมื่อก่อนเราไม่มีห่วงตอนนี้เรามีห่วงความตายก็เลยเป็นเรื่องน่ากลัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรารู้แล้วด้วยว่าเราจะหาความสุขได้ยังไงในชีวิต เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากตาย <laughs> แต่พอมาเห็นนักฟุตบอลอะไรแค่เกมในสนามก็มานั่งกลัวแล้วก็กดดันกัน ผมก็เลยไม่เข้าใจอะว่าเขากลัวอะไรกันแบบ มันมีอะไรน่ากลัวมีอะไรน่าเครียดมีอะไรน่ากังวล
กลัวแพ้
เขาเล่นอะไรกันไม่ได้เลยแล้วก็เล่นได้ไม่เหมือนที่ซ้อม จินตนาการก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ตอนเขาซ้อมผมไปดูเขาจับบอลเทคบอลแล้วก็ เล่นเขาเรียกว่าเวลาโชว์เทคนิคบอลเลี้ยงหลบเลี้ยงอะไรมันก็เก่งกันหมดไม่เอามาใช้ในสนามจริงเลยอะ ทริคบอลต่างๆแบบน่าเสียดายมาก ถ้ากล้าเล่นกว่านี้คงสนุกมากๆเลย เสียดายเสียดาย มา แต่ก็งงอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องที่ผมงงเลยเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เขารักเขาเลยอยากเป็นนักฟุตบอลกัน ก็ทั้งที่เป็นอาชีพที่เขารักเป็นกีฬาที่เขารักทำไมเขาเล่นแล้วเขาไม่มีความสุขกันเนี่ยผมงงกับอีตรงนี้อีกอะ เขาไม่มีความสุขในอาชีพเขาเหรอ ทั้งที่ผมเองอย่างผมเนี่ย ก็ตัดผมก็สนุกแคะหูก็สนุกสนุกไปซะทุกอย่างเลยอะ สนุกด้วยได้ตังค์ด้วยอะโคตรเพลินอะ ยิ่งแคะหูนี่แบบเห็นชัดเลยว่าคุณลูกค้าเนี่ย เบาสบายโล่งแล้วก็หายคันเนี่ยแบบ มันทำให้เขามีความสุขอะ หรือตัดผมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอตัดลงไปสีหน้าของลูกค้าเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเขามีความสุขแค่ไหนพอใจขนาดไหนในทรงผมอะ มันชอบอะมันตัดเสร็จมันปุ๊บมันก็หล่อมันก็เด่นเลยเนี่ย อ๋อผมก็เลยไม่เข้าใจว่า บางคนหลายๆคนเขาเครียดในอาชีพเขาได้ไงอ่ะผมก็เลยงง มาเดี๋ยวผมจะปั่นครั้งสุดท้ายละเราจะทิ้งทวนกันครั้งสุดท้ายอ้าววอลเล่ผมอยู่ๆก็น็อกไปแล้ว ถ่ายทอดไม่ได้ ถ่ายมาละพูดปุ๊บมาปั๊บเลยผมปิดเสียงมันอะ กลัวเสียงมันเข้าไมค์นี่ มา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วคุณพี่รุ่นพี่ผมก็พอยูทูบเบอร์ ก็ดีขึ้นมาแล้วอ๋อฝากช่องลูกสาวของพ่อยูทูบเบอร์ด้วยครับ หนึ่งก็คือช่องโนเนียใช่ไหมสอน dance สองก็คือช่องอะไรนะ รถ ของพี่ศักดิ์
Star Project
สตาร์โปรเจกต์ที่เป็นเกี่ยวกับรถไฟอะครับ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า <laughs> บ๊ายบายครับ Star Project กับนัวเนีย
Star Project
สตาร์โป
Star Project Star ที่แปลว่าดาว
รเจกต์
Project แปลว่าโครงการ
อ๋อนั่นแหละครับช่องของลูกสาวเขาทำช่องนี้อยู่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าแล้วก็ช่องนัวเนีย สอน dance ปะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ถูกใจอะไรยังไงก็ช่วยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะรับเงินครับ donate มาเลยครับธนาคาร UOB 761-132-0454 ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า